มะขามเขา อันสุกอยู่เฮียนเขานี่ เขาเอามา ขาย
เอาไปใส่ละลาป่ะแม่
มากินข้าวเดี๋ยวมากินข้าว
ซีไหมยาย มากินข้าวเร็วๆยายป้อนข้าวก็จับแล้วลูกมา จะฟ้าเปิดท่อทานให้น้องเด้อ
มากินข้าวกัน
มากินก๋วยจั๊บแล้วป้าบิวสั่งก๋วยจั๊บให้เมื่อเช้านี่ ป้าบิวกับป้ายุ้ยนี่ โอ้ยอร่อยมาก
มาตอนนี้จะมา
อร่อยมากครับพี่น้องพี่พลอยมา น้องเพชรกินแล้วนะ พี่พลอยมาเลยอร่อยไหมลูกอร่อยไหม
เป็นไงอ่ะ
อร่อยไหม
จับเลยกิน
อร่อยไหมอร่อยไหมแซ่บแซ่บอืมแซ่บจ๋าทวดจ๋าทวดจ๋าแซ่บจ้าทวด
โอ้ยแซ่บแซ่บ
เอาเม็ดมะขามออกโอ้เม็ดมะขาม เอาลูกอ่ะ อร่อยไหม เม็ดมะขามมาถึงกิน ผมน้องพลอยไหม ตามีหกตา เจ้าบึง คนนะมีหกตาคนนะ ตา ตาอีหลีสอง นะ มา เออฮอนแดดของพลอยของพลอยฮอนแดด
มันร้อนมันร้อน เออมันร้อน มันร้อนมันร้อน
ไปหอดไปเนี่ย
ฮะ
แต่ว่าสิมาอยู่บ่
อืมไหนไหน อุ้ยให้แดงกินเหรอลูกอ๋อให้แดงให้แดงกินด้วย
ใช่กินมั้ย
เอาไปคล้ายให้แดงมึงเนี่ยคุณคุณ อืมอืมแดงแดงกินนะอืมแดงกินนะมึงมือเจ้ามึงให้แดงกินนะลูก ให้แดงเดี๋ยวแดงกินเองเอาวางไว้นั่นแหละเดี๋ยวแดงกินเองนะ อืม ดู อ่ะเออเออปล่อยให้แดงกินนะลูกนะอ่ะกินกินอ่ะดู อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะกินไหมแดงเดี๋ยวแดงกินเองลูกไม่ต้องไปจับให้แดงนะ ดูพี่น้อง มันจะว่าผู้ใดนี่ มันจะว่าผู้ใดนี่มึงทุ่งโบมึงสายตา <laughs> เอาทิชชู่เช็ดลูกเอาทิชชู่เช็ดแล้วน้องบีมเอาทิชชู่เช็ดอันเอา อันนึง ทิชชู่ที่ใส่ ทิชชู่มาเช็ดออกเร็วแล้วทิ้งขยะ ระวังน้ำมันลงมันแดดมันยังไม่ร่มนะ <laughs> แก้มแดงอ่องต้องเลยลูกข่อยเอากินเลยลูกกินกินอ่ะอ่ะกินกินกินเอาซดกินลูกซดกินอ่ะอ่ะเอาหนูกินน้ำมันใช่ไหมหนูกินน้ำอ่ะหนูกินน้ำมันอ่ะน้องน้องเพชรอย่ามืออย่าเอามือนะเอาไม้มาที่
มือกัน
เอาไม้มาสิ
มือที่ดินดิมือที่ดิน
เอาไม้มาสิทำไมบอกให้อย่าทำอย่างนั้นน่ะโอ้
ฉันบ่นุ่งเสียอย่างบ่งาม
ข่อยเสือข่อยนุ่งนอนข่อยบ่ทันได้นั่นข่อยบ่ทันได้ถอด
เสียแค่นี้
เพชรดูบอกแล้วไม่ฟังใช่ไหมเก็บเดี๋ยวนี้เก็บดีๆเก็บเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บดีๆอ่าต้องใช้เสียงอย่างนี้นะคะถึงจะได้คนนี้ไม่เอาไม่เล่นแล้วก็คือไม่กินก็ต้องไม่เล่นเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะนี่นี่ห้องน้ำอยู่นี่ลงห้องน้ำอยู่นี่เข้าไปเลยนี่มามาพี่พลอยมาบีมาพักเอาบีมาพักคุณหนูมาให้ยายหน่อยป้าหน่อย no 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 ไม่เล่นค่ะไม่เล่นค่ะไม่เล่นไม่เล่น no no ไม่เอานะคะไป